ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ เข้าครัวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่อองจะพาต้มซุปเปอร์ตีนไก่ซุปเปอร์ต้มซุปเปอร์ เพราะว่า อากาศมันร้อนเนาะซดน้ำเนาะ แต่แม่อองจะมีเคล็ดลับพาต้ม ไม่ให้ไก่มีกลิ่นหรือว่า มีเมือกเนาะ เดี๋ยวแม่อองพาทำเลยนะคะ แล้วเราตามไปดูเลยนะว่าแม่อองทำกันยังไงนะคะ ค่ะตามไปดูเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เอาไก่มาล้างเลยนะเพื่อน อันนี้นะคะ ไก่ เราก็จะใช้แป้งเหมือนเดิมค่ะ แป้งเหมือนเดิม เวลาแม่อองทำอะไรก็แป้งนะคะ อันนี้แม่อองใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้า นี่นะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะคั้นเลยนะคะใส่น้ำหน่อยนึง แล้วคนแม่อองใส่น้ำ นะคะ ก็จะ สะอาดนะคะ เมือกมันของเขาเนี่ยก็จะออกหมดนะคะเพื่อน แม่อองไม่ใส่ถุงมืออีกแล้วแม่อองไม่ใส่ถุงมืออีกแล้วเพราะว่า แม่อองหาถุงมือไม่เจอวันนี้ ซื้อมาแล้วแพ็คนึงหาไม่เจอเพื่อนเดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้ขอใช้มือก่อนนี่นะคะ เราล้างให้เขาสะอาด เขาจะไม่มีกลิ่นไก่เลยนะเพื่อนอร่อยเลยนะหอมเลย เวลาต้มก็สะอาดหอมเมือกของเขาเนี่ยจะไม่มีเลยนะแม่ออง ใช้ประจำเลย เนี่ย เอาออกให้หมดเลยไม่ เขาจะไม่มีเมือก เลยนะคะ เคล็ดลับแม่ออง นี้เราก็เอาใส่น้ำเลย ล้างสัก 2-3 น้ำนะคะ เวลาเขาต้มทำไม ถึงดีจัง เนาะ ปลาก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ปลาแม่อองก็ใช้ นี่นะคะ แม่อองจะใช้สามน้ำ สามเที่ยวนะคะ เห็นไหมคะ สามเที่ยวก็จะสะอาดสดใส ไม่มันเลยอันนี้ ตอนนี้น้ำแม่อองแรงนะ นี่ สะอาดไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ สะอาดไม่มีแบบว่าจะมันเมือกอะไรไม่มีนะคะ สะอาดมากเลย ทีนี้เราก็จะนำไก่ไปต้มก่อนนะคะ แล้วแม่อองไปติดเตาต้มน้ำก่อน เราจะมาติดแก๊สกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเดือดแล้วแม่อองถึงเอาใส่เนาะ ตั้งแก๊สไปเลย เรามาดูเครื่องต้มยำกันนะคะ อันนี้ก็แม่อองใช้ข่านะคะ แม่อองมีข่าหยวกเนาะ ข่าหยวกของคนอีสานเขาปลูกไว้ เขาจะออกสีเหลืองๆ เห็นไหมคะ อันนี้หอมมากนะคะ เวลาต้มยำ แล้วก็มีตะไคร้แม่อองก็ปลูกไว้ เอามาใส่สองหัว แล้วก็ใบมะกรูด เราก็ปลูกไว้ในสวนของเรานะคะ ตอนนี้ผักชีใบเลื่อยค่ะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ หอมแขก กระเทียม แล้วก็ไอ้ต้นหอมนะคะ เครื่องใส่ของเขา ตอนนี้เราจะมาหั่นกันเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งแม่อองจะใส่ลูกชิ้นไปด้วยนะคะ ในระหว่างต้มซุปเปอร์นี่นะ เพราะว่าจะได้กินลูกชิ้นด้วยเนาะ เพื่อนๆชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่อันนี้เราจะหลากหลายเนาะ ต้มยำของเรา แต่วันนี้แม่อองไม่ใส่เห็ดนะคะ ไม่ใส่เห็ด อันนี้จะรสเข้มแซ่บแบบไม่ใส่เห็ดค่ะ ถ้าใส่เห็ดจะออกจืดเนาะ ก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบค่ะ แล้วแต่ถนัดใครถนัดมันนะคะ ในระหว่างเราจะไปต้มตีนไก่ให้เขายุ่ยเนาะ เราก็จะมาหั่นเครื่องไว้ก่อน ก่อนหั่นต้องทุบตะไคร้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เล็กๆ อันนี้เราก็ผ่าก่อนค่อยทุบนะคะ อันนี้เวลาต้มไปก็กินไปเลยนะคะ ข่าเนี่ยอร่อยมากเลยแม่อองชอบกินอย่างนี้เลยนะต้มสุกแล้วกินเลยสมุนไพรบ้านเราเนี่ย เขาจะออกเหลืองๆเนาะ อีกขานึงจะออกขาวๆนะคะอันนี้จะเป็นเรียกข่าหยวกนะคะ ข่าหยวกแม่อองชอบใส่ลาบปลาดุกนี่หั่นฝอยใส่เลย เราจะ ทำแค่4ท่อนพอ ทีนี้ เราจะไปดูกันว่าน้ำไอ้นั่นเราต้มไก่เรา หอมหรือยังเราจะ เอาไก่ลงไปต้มก่อน ให้เขายุ่ยแล้วเราถึงจะมาต้มยำอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะก็เดือดเล็กน้อยเราก็ใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปก่อนให้ไก่เขามีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะเกลือเล็กน้อยใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะใส่พอให้เขา เวลาเราปรุงรสอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็ นำตีนไก่เราใส่ลงเลย เพื่อนนำใส่ลงเลยนะคะ อันนี้แม่อองจะต้มแบบไม่สับนะคะ จะต้มให้เคี่ยวให้เขายุ่ยก่อน แล้วเราค่อยมาดูอีกทีนึงนะคะ15 นาทีแล้วแม่อองจะมาดูว่าใช้ได้หรือยัง นะคะ นี้15 นาที โอ้ เดี๋ยวแม่อองขอต้มอีก5 นาทีนะเอา20นะคะ ค่ะ ยุ่ยแล้วเดี๋ยวแม่อองขอตักออกก่อนนะคะ นี่นะคะ ยุ่ยมากเลยนะคะนี่ ทีนี้แล้วก็ มาดูน้ำที่เราต้มไว้เดือดหรือยัง ปึ๊บโอ้ใกล้เดือดน้อยๆเอะอะน้อยๆน้อยๆส่องดูซิ ค่ะยังอยู่เลยนะคะเดี๋ยว อีกแป๊บหนึ่งนะแม่อองใส่เครื่องนะคะ ตอนนี้แม่อองก็จะปรุงรสแล้วนะคะ อันดับแรกก็ ใส่ไปเลยค่ะนี่เครื่องเขาข่าตะไคร้ ใบมะกรูดใส่ลงไปก่อนนะคะ ตามด้วย เกลือค่ะเพื่อนๆต้องใส่เกลือนะถ้าต้มยำไม่ใส่เกลือเนี่ย จะไม่กลมกล่อมนะคะช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะ ปลายช้อน ไม่เยอะหรอกวันนี้ นี่พอนะคะคือ ผงนัวตามไปด้วย น้ำตาลทรายนะคะครึ่งช้อนโต๊ะนี่ ครึ่งช้อนก็พอให้น้ำเขา มีรสหวานเล็กน้อย น้ำปลาค่ะ น้ำปลาแม่อองจะตวงอันนี้เลยเนี่ย แต่ว่ากะว่า1-2 ช้อนโต๊ะไปก่อน ค่ะ ใส่ไปเลยเพื่อนใส่ไปเลย2 ช้อนโต๊ะพอ อุ้ยน้ำหอมแล้ว หอมใบมะกรูดตะไคร้ใบมะกรูด นะคะ เดี๋ยวแม่อองขอชิมก่อน ยัง ใส่น้ำปลา อันนี้จะใส่ยี่ห้อนี้นะหอยหลอด ใส่อีกนิดหน่อย2 อันเลยนะนี่พอ ตอนนี้เราก็ใส่ไก่ของเราลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยลูกชิ้น ใส่ลงไป ตามด้วยหอมกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ วันนี้เราจะทำรสแซ่บ มะเขือเทศ เขือเทศใส่ลงไป อันนี้เราจะเอาไว้ใส่ใกล้ๆเราจะยกลงนะคะ ไอ้ผักชีไปเรื่อยกับต้นหอมแล้วก็ มะนาวน้ำมะขามเดี๋ยวเราค่อยใส่ นี่น้ำมะขามแม่ออมเตรียมไว้นี่ แล้วก็มะนาว เพราะว่า จะทำให้เขารสแซ่บนะต้องใส่มะนาวด้วยนะคะ ถ้าไม่งั้นจะน้ำมะขามเขาจะออกหวานออกหวานอย่างเดียวนะคะ ค่ะเดี๋ยวปิดฝาก่อนนะคะ ค่ะรอค่ะ รอก่อนนะคะ มาดูกันที่ โอ้โหพุ่งใหญ่เลย เดี๋ยวแม่อองขอชิมก่อนนะคะ ไม่ได้เลยค่ะจืดไปนิดเดี๋ยวแม่อองจะ ใส่ เกลือสินเทาเนาะเนี่ยเกลือสินเทาของเราเนี่ยเกลือเม็ดอะเพื่อน ตอนแรกแม่อองใส่เกลือป่นไปไม่กลมกล่อมนะคะเนี่ย เกลือสินเทาใส่ไปเลย ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามนะคะ น้ำมะขามจะใส่ ไป3 ทัพพีก่อนเนาะ แล้วมาชิมดู โอ้น่าอร่อยค่ะ อันนี้อร่อยแน่นะคะ อันนี้เราจะดูว่าใครเขาจะชอบมากเนาะ มากน้อยอะไรเดี๋ยว โอ้ น้ำดีน้ำดี ลองซิลองซิ อีกนิดนึงแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวเนาะ นี่ น้ำมะนาว2 ลูกแม่อองบีบใส่เลยนะคะ บีบใส่เลย แม่อองไม่ได้บีบใส่ถ้วยเล็กไว้ อันนี้จะทำให้เขารสแซ่บนะคะแซ่บนัว ตอนแรกเราใส่แต่น้ำมะขามจะออกหวานเพื่อนๆออกหวานนะคะ น้ำพอดีมากเลย ขอชิมก่อนนะคะ เนี่ยขอชิมก่อน มาดูแม่อองชิมนะ พอค่ะ พอแล้วอร่อยแล้ว แค่นี้ละเปรี้ยวเค็ม อร่อย ค่ะเดี๋ยวเราขอตักก่อนเนาะ เห็นไหมคะ แม่อองลืมบอกขาดไม่ได้เลยพริกทอดค่ะ พริกทอดนะคะ นี่แม่อองใส่หมดเลยชอบมาก นะคะพริกทอด แล้วก็ใส่หอมเยอะๆ ต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่ของเรานะคะโอ้โหน่ากินเลยค่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็จะอร่อยแล้วเราจะเซอร์ไพรส์คนที่เข้ามากินเนาะ เราจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะเพื่อนไม่บอกเนาะว่า เราทำอะไรนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ เพื่อนๆดูแล้วอยากจะทำก็ทำตามได้นะคะอร่อยมากเลยค่ะแล้วก็ล้างไก่ไม่ให้คาวเนาะ ให้เมือกเขาออกหมดต้องใช้แป้งนะคะ แป้งข้าวเจ้าก็ได้แป้งมันก็ได้แต่แม่อองถนัดแป้งข้าวเจ้าเนาะล้างทีไรมันก็ดีเนาะ ดีประจำเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ แม่อองจะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนที่อยากจะทำ กินเนาะอันนี้ประหยัดนะคะเนี่ย ลงทุนน้อยแต่ได้กินเยอะนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ